ว้าวไอติมรสเผือก เดี๋ยวลองดูซิแกะจะกินได้ป่ะ
เฮ้ยมันให้ตัวรูปอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แกะไม่กินน่ะแกะมันเย็นแน่ๆเลยอ่ะนี่มันต้องวิธีการเรียกอ่ะมันต้องเรียกแกะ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  แกะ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  แกะมาแล้วแกะ สวัสดีครับ นี่อยู่กันครบเลยเรากำลังจะขับสามล้อไปดูแกะกัน วันนี้เรามีไอติมด้วยนี่ ไอติมรส Top 10 ของใคร เดี๋ยวเอาไปกินตอนดูแกะ เราถือไว้ก่อน ไอติมรสโคล่า
บ้านด้วย
อันนี้ไอติมรสโคล่า อันนี้ไอติมรส paddle Pop Rainbow Octopus อันนี้ไอติมรสโอวัลติน เดี๋ยวไว้แกะที่ฟาร์มแกะนะ
อันนั้นของใครอ่ะ
เฮ้ยเหลืออีกอันหนึ่งให้ใครดี
ให้
ให้ใครให้ใครให้ใคร
ให้แกะ
เดี๋ยวเราลองเอาไอติมรสเผือก Ocean Delight ให้แกะเลียดูเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะว่าแกะชอบกินไอติมหรือเปล่าอ่ะใส่ถุงไว้ดีกว่าใส่ถุงนี่ อ่ะเด็กๆใส่ถุงไว้
โอเค
โอเค
Let's go.
ไปพร้อมแล้วไปกัน
ไปไหน ไปไหนกัน
ไปดูแกะ
ไปด้วย
ไปเปล่า
ไป
เฮ้ยแม่เกดจะไปด้วย นั่งนี่เลย
นั่งได้เหรอ
ได้สิ เฮ้ยพวกเราถึงฟาร์มแกะแล้วเอาไอติมไปแบ่งกันเลยแบ่งกันเลยแบ่งไอติมกัน
โอ้ยน่ากินจังเล
อุ้ยไอติมรสโคล่าของบิง
ย กลิ่นโคล่าหัวหอมเลยอ่ะ
อร่อยไหม อร่อย บิงถ้าใกล้ๆหมดแล้วอะไอติมใกล้จะหมดอะบิงแบ่งให้แกะชิมด้วยนะแกะอยากกินไอติมรสโคล่า <laughs> อันนี้ไอติมรสอะไร รสเยลลี่ของพี่สแตมรส Top 10 ช็อกโกแลต Top 10 ไปดูแกะด้วยกินไอติมด้วยมาทางนี้ค่ะมาทางนี้ เฮ้ยน้องไบร์ทพ่อเห็นแกะตัวเล็กน่ารักด้วย เห็นยัง
มันบอกว่า บาย
<laughs> เรียกไบร์ทเหรอ
เรียกแม่หรือเปล่า
เรียกแม่หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมากินไอติมแล้วไม่กิฟแกะไอติมเดี๋ยวพ่อแบงค์เป็นคนให้เอง
ไอติมเขาเป็นน้ำแข็งเลย โอ้แบงค์เสียดายไหม
ว้าวไอติมรสเผือก เดี๋ยวลองดูซิแกะจะกินได้ป่ะ
เฮ้ยมันให้ตูรูปอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แกะไม่กินน่ะแกะมันเย็นแน่ๆเลยอ่ะ สงสัยแกะจะเย็น
แต่ไม่เคยกินไอติมมั้ง
<laughs> กินไหมไอติมอ่ะ ไบร์ทแกะไม่กินอ่ะรสเผือกอ่ะสงสัยแกะอยากกินรสโอวัลตินของไบร์ท เดี๋ยวลองไปให้ตัวอื่นสิ
ตุนรูปมันด้วยอ่ะ
ลูบหัวได้เหรอ
เมื่อกี้ตุนรูปแบบเนี้ย
จริงปะ ไหนพี่แจมลูบหัวให้ดูหน่อย
เอาหนีเลย
มาแล้วมาแล้วตัวนี้มาแล้ว
ไม่ได้อยู่ใกล้
อึบอึบอึบ
ไม่จะหมดแล้วให้ตัวนี้กิน
โอ้โหแกะเยอะมากแต่ว่าแกะมันไม่เดินมาหาเราเลยอะเพราะว่าที่เนี่ยไม่ใช่ฟาร์มแกะที่เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวนะเป็นฟาร์มแกะของชาวบ้านที่เขาเลี้ยงไว้เพื่อธุรกิจของเขาเองเขาไม่ได้เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาตอนนี้เราขอเข้ามา เดี๋ยวเราลองดูนะเราลองดูวิธีหนึ่งที่จะเรียกแกะมาหาเราพี่สแตมครับพี่สแตมลองเอาต้นข้าวเนี่ยนิดนึง
ตูนยาก
มา ดูซิว่าแกะกินเปล่าเอาตูนก็ได้ตูน อ่ะไปกันคนละหน่อย ข้าวมาแล้วลูกเร็วแกะมาแล้ว โอ้ไม่มีใครสนใจข้าวของเราเลยไหนมาพ่อทำให้ นี่มันต้องวิธีการเรียกอ่ะมันต้องเรียกแกะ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  แกะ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  แกะมาแล้วแกะ ไม่มีใครมา
ฮะ
ไบร์ทงั้นพ่อรู้แล้วอีกวิธีหนึ่งไบร์ทเดินมา
ไม่กลัวแกะออกอ่ะ
ไปให้อาหารแกะ
แก
ไปแล้วเข้าไปแล้ว แกะตกใจเร็วเด็กๆออกเร็ว แกะตกใจแกะกลัวคนน่ะแกะมันกลัวเด็กๆกันใหญ่เลยอะดูดิแกะมันมองใหญ่เลยอะ มันกลัวพวกเราไปจับซะมั้ง
กูพวกเราไปจับต้มกิน
ใช่
น้ำให้ตรงนี้แก
เดี๋ยวเราไปกินไอติมดีกว่าไอติมเราซื้อให้แกะแกะไม่กินเรากินแทนเลย ไป
โอ๊ย ไปเดินสไลเดอร์แล้วเว้ย
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck
จึงไปข้างเจออะไร อย่าลืมกดติดตามช่องบิงไว้อยู่ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย